ณ เวลา ต่อจากนี้นะขอให้พวกเราทั้งหลาย หรือผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย จง ปลงจิตวางใจให้เป็นกลาง นะ คือ ไม่ต้องตั้ง ไม่ต้องตั้งคำว่าไม่ต้องตั้งไม่ต้องไปคาดหมายด้นเดาหรือ สิ่งต่างๆเหล่าใด เพียงแค่วางจิตเป็นกลางๆนะกลางๆคือไม่เข้าไปยินดียินร้าย ในเวลาต่อไปก็จะเป็นการ แสดงธรรม อันพวกเราทั้งหลาย ยังไม่เคย ได้รู้หรืออาจจะ เคยได้ยินมาบ้าง นะ ซึ่งจริงๆแล้วอาจารย์จะแสดงนะ ต่อไปนี้เป็นสัจธรรม อันเป็นธรรมอันขั้นละเอียดขึ้นไปอีกหรือเราเรียกตามภาษาบัญญัติว่า ปรมัตถสัจจะ ซึ่งธรรมที่แสดงนี้ มันเป็น ปัญญาขั้นสูงสุดเรียกว่าปัญญานะต้องใช้บอกว่าปัญญา เพราะว่าอะไรถ้าฟังแล้วเนี่ยนะ ถ้าเราไปคิดหาเหตุผล เรา จะไม่อาจจะหยั่งลงสู่สภาวะนั้นได้จะเป็นเพียงแค่นะ แค่ความเข้าใจหรือปัญญาโลก เพราะฉะนั้นอาจารย์จึงบอกว่าให้พวกเราทั้งหลาย วางจิตเป็นกลางๆวางจิตเป็นกลางๆคือ สิ่งต่างๆเหล่าใดที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาให้วางไว้ก่อน ปลดปลงวางไว้ก่อน นะ ธรรมนี้ถ้าผู้มีปัญญาก็สามารถที่จะตื่นรู้ได้ เพียงแค่โอปนยิโกธรรมดาไม่ต้องนะไม่ต้องไปกระทำการต่างๆเหล่าใดคือโน้มเข้ามา อาจารย์จะเล่าหรือจะแจกแจง เรื่องจิต คำว่าจิตเนี่ย หรือรู้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยจิตหรือรู้เนี่ยจริงๆเนื้อแท้แห่งความเป็นจริงที่เป็นอวิชชาที่แท้จริงก็คือสิ่งนี้นี่แหละ พญาจิตตราชหรือรู้นั่นเอง นะ ซึ่งเมื่อ ครั้งก่อนอาจารย์ได้แสดงเรื่อง สภาวะ ของ จะเรียกว่าไฟ กับ น้ำแข็ง แต่อาจารย์ชี้ลงความเป็นจริงคือสัจธรรมคือสัจจะคือความจริงของไฟกับน้ำแข็งไว้อย่างชัดเจน นะว่า ไฟกับน้ำแข็งที่แท้จริงแล้วเนี่ย มันคือสภาวะเดียวกันสถานะเดียวกัน เพราะโดยธรรมชาติหรือโดย สัจจะของสองสิ่งนี้หรือที่เราเรียกสองสิ่งนี้ มันมีความเป็นอิสระสภาวะสถานะ อยู่อย่างนั้นนั่นเอง ไฟที่เรา ได้ยินตามบัญญัติว่าเนี่ยไฟเนี่ย โดยเนื้อแท้เราไปดูนะโดยสัจธรรมโดยสัจธรรม สัจธรรมคือสภาวะที่เขาเป็นอิสระอยู่อย่างนั้นนั่นเอง ไม่ใช่ทั้งร้อนไม่ใช่ทั้งไฟ น้ำแข็งก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่ทั้งน้ำแข็ง ไม่ใช่ทั้งเย็น เราดูเราหยั่งจิตลงสู่สัจธรรมหรือเราเรียกว่าธรรมชาติที่แท้จริงของสองสิ่งนี้แท้ที่จริงแล้วเขาคือ สภาวะสถานะเดียวกัน พอมีเราเข้าไปสอดแทรกหรือ เข้าไปเสร็จมันก็มีบัญญัติพอบัญญัติเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจึงไปหลงบัญญัติว่าเนี่ยนี่คือไฟร้อน นี่คือน้ำแข็งเย็นเห็นไหม เป็นบัญญัติ แต่โดยเนื้อแท้แห่งสัจธรรมคือทั้งสองสิ่งนี้คือสิ่งเดียวกัน สภาวะเดียวกันสถานะ เดียวกัน ไม่ใช่ทั้งร้อนไม่ใช่ทั้งเย็นแต่เป็นอิสระอยู่อย่างนั้นนั่นเอง แล้วเราลองย้อนมาดูนะ รู้ หรือจิต ที่นักปฏิบัติทั้งหลายไปติดที่อาจารย์บอกว่าหลง อะไรหลงติดที่ไหนหนองหมาตายที่อาจารย์พูดประจำนะคำว่ามันหนองหมาตายเนี่ย คือปัญญาตัวนี้มันหยั่งไม่ถึง เพราะอะไรเพราะมันเป็นรู้อยู่ตลอดเวลา รู้นี่แหละ ยากนะถ้าปัญญาไม่พลิกถึงที่สุดคือหรือยังลงสู่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ว่าความจริงของ จิตหรือรู้เนี่ย มันเป็นเช่นไรเห็นไหม ความจริงคือเป็นธรรมชาติที่สงบสงัดเงียบไม่เคยกระเพื่อมไม่เคยเกิดไม่เคยดับไม่เคยมาไม่เคยมีไม่เคยเป็นไม่เคยไปใดๆเลย แต่เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่นะ ที่ตอบสนองต่อสมมุติบัญญัติที่เราเรียกว่าบัญญัติโลกซึ่งทั้งโลกและธรรมเนี่ยเห็นไหม ธรรมก็เป็นอนิจจังอนัตตาหรือนิพพานหรือสติสมาธิปัญญาต่างๆเป็นสภาวะคือเป็นบัญญัติธรรม หรือทั้งโลกที่เราบอกที่ใดมีรูปที่นั่นมีนามเรื่องราวต่างๆของโลกที่ดำเนินไป เนี่ยเห็นไหม แต่ธรรมชาติที่แท้จริงเนี่ยพอใช่ไหมพอมันมีจิตหรือรู้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เกิดเนี่ยเกิดมีอะไรมีความหลงว่ามีเรา เพราะไปกระทำการอะไรมันยังไม่ใช่คือมันยัง หลงอยู่ในบัญญัติเห็นไหมมันยังติดอยู่โลกนี่เห็นไหม แต่สภาวะที่แท้จริงโดยอิสระของจิตเนี่ย หรือที่เราเรียกว่าจิตธรรมชาติของ ที่แท้จริงของเขาเนี่ย มันไม่ใช่ทั้งรู้ไม่ใช่ทั้งจิต อุปมาก็เปรียบเสมือนสภาวะของ ไฟกับน้ำแข็งโดยอิสระของเขาเขาไม่ใช่ทั้งไฟทั้งไม่ใช่ทั้งน้ำแข็ง พอมันมีบัญญัติเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยพอมันมีเราก็ไปสอดแทรกก็ไปเกิดแบ่งแยกว่านี่คือไฟนี่คือน้ำแข็ง แต่บัญญัตินั้นก็เพียงแค่รู้ว่าเนี่ยลักษณะเช่นนี้อย่างนี้มันเป็นเช่นนี้มันร้อนนะเนี่ยบัญญัติว่าร้อนนี่บัญญัติว่าไฟนี่บัญญัติว่าเย็นนะน้ำแข็งนะบัญญัติว่าบัญญัติเรามาดูที่บัญญัติ นี่ที่มันออกจากบัญญัติไม่ได้เพราะอะไร เราไม่เห็นความเป็นจริงของบัญญัติซึ่งอาจารย์เคยพยายามที่จะบอกนะว่าบัญญัติเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีไว้เพียงแค่การสื่อสารแล้วอาจารย์พูดมาตลอดเวลานะ ทั้งโลกทั้งธรรมล้วนแต่ตกอยู่ภายใต้บัญญัติบัญญัติทั้งคือบัญญัติโลกแต่สิ่งที่เหนือบัญญัติเราเห็นไหม ไม่ตกอยู่ภายใต้บัญญัติคือไฟกับ น้ำแข็งหรือเราเรียกสภาวะของจิตหรือที่เราเรียกว่าจิตหรือรู้เนี่ย นั่นเป็นอิสระ นี่เห็นไหม อิสระอยู่อย่างนั้นนั่นเองเขาเป็นอิสระ กายนี้ก็เช่นเดียวกายก็ เปรียบเสมือนที่เราบอกว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังชี้บอกว่าเนี่ยเป็นธรรมธาตุนั้นเป็นธาตุดินน้ำลมไฟเนี่ย เราเพียงแค่เห็นว่าเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟเป็นอย่างนั้นแต่เราไม่หยั่งถึงของสัจธรรมคือความจริงของดินความจริงของน้ำความจริงของลมความจริงของไฟ ธรรมชาติต่างๆเหล่านั้นเป็นอิสระอยู่อย่างนั้น ไม่ใช่ทั้งดินไม่ใช่ทั้งน้ำไม่ใช่ทั้งลมไม่ใช่ทั้งไฟ แต่สถานะสภาวะของเขาอิสระสงบสงัดต่างอันต่างอยู่ต่างอันต่างเป็นสภาวะที่ ไม่ถูกแบ่งแยก เป็นสิ่งสิ่งเดียวกันเป็นสภาวะเดียวกันคือเพียงแค่มีบัญญัติปุ๊บก็ไป บอกเพื่อบอกกล่าวเพื่อให้เรารู้ว่าเนี่ยสิ่งนี้เป็นอย่างนี้สิ่งนี้เป็นอย่างนี้เท่านั้นเอง ก็เลยหลงไปยึดพอหลงไปยึดเสร็จปุ๊บเนี่ยไปหลงไปยึด จึงไม่อาจจะหยั่งเข้าสู่คำว่าสัจธรรม หรือความจริงของธรรมชาติ สัจธรรมสัจธรรมที่เราได้ยินคือความจริงของธรรมชาติล้วนๆนั่นเอง ธรรมชาติที่แท้จริง ในธรรมชาตินะทั้งรูปทั้งนามนั้น มันเป็นสภาวะนะสภาวะที่เขาอยู่คือตกอยู่ภายในสภาวะเนี่ยสภาวะอิสระคือ เป็นอนิจจังเป็นอนัตตาที่เราเรียกว่าอนิจจังอนัตตาคือเขาหากเป็นของเขาอยู่อย่างนั้นมีสภาพอยู่อย่างนั้น หรือที่เราบอกว่ามีสภาพเสื่อมหรือแปรปรวนอยู่อย่างนั้นไม่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาก็คือเขาเป็น อิสระ ที่อาจารย์บอกว่าจะมีเราหรือไม่มีเราก็ตามสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็เป็นอยู่เพราะไม่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของผู้ใด เพราะอะไรเพราะมันคือสัจธรรมหรือธรรมชาติที่องค์สัมมาสัมพุทธสัจธรรมสัจธรรมไปเห็นในนี้ก็ไปเห็นความจริงเหมือนกันว่าอ๋อแท้ที่จริงเนี่ย สภาวะแห่งธรรมชาติที่แท้จริงมันเป็นอย่างนี้นี่เองก็เช่นเดียวกันอันเดียวกันสามารถที่จะเข้าลงสู่สภาวะนั้นได้ แต่สิ่งที่หลงสูงสุดคือ หลงรู้ รู้แจ้งก็ดี รู้ความว่างก็ดีรู้ว่าสุญญตาก็ดีรู้นั่นรู้นี่ก็ดีมันรู้หมดรู้ รู้แม้แต่จิตบริสุทธิ์จิตเป็นธาตุรู้ รู้การเกิดการดับไปรู้นั่นรู้นี่มันรู้หมด มัน รู้ถึงอนิจจังว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้ามันอย่างถึงจริงๆนะอย่างถึงมันเป็นปัญญา รู้ก็ดับเหมือนกันเพราะอะไร เพราะมันเป็นทางเข้าสู่สัจธรรมแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะไปติดว่ารู้ที่บริสุทธิ์รู้ซื่อๆรู้ว่ามันว่างรู้ที่เป็นอิสระรู้ที่เป็นธาตุรู้ รู้นิพพานรู้ความว่างรู้สุญญตารู้มันรู้หมดเห็นไหม เสร็จหารู้ไหมว่าไอ้รู้ที่บอกว่ามันบริสุทธิ์นี่มันเป็นรู้คือจริงๆแล้วมันเป็นเราโดยไม่รู้สึกตัว เนี่ย เหตุที่ไม่รู้สึกตัวมันยังหลงอยู่ มันยังหลงว่าเป็นรู้และมันก็บอกว่ารู้ที่บริสุทธิ์รู้ไม่มีอยู่จริงนู่นนี่มันพยายามที่จะบอกทุกอย่างแต่มันซ้อนรู้ที่อยู่ข้างหลังมันนี่ เอ้าแล้วจะทำยังไงล่ะอาจารย์ พอมันปัญญาตัวนี้เห็นไหมมันทวนกลับเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย ไปสู่สัจธรรมนั้น มันเป็นปัญญาอันถ่องแท้อัน ที่สุด คำว่าที่สุด คือไปเห็นความจริงปัญญานั้นไปเห็นความจริง ปัญญานั้นแหละ จึงเป็นปัจจตังเวทิตโบอยู่ที่ปัญญานั้นก็ไม่เหลือ และมันก็ไม่ใช่ปัญญา มันคืนสู่สัจธรรม โดยสิ้นเชิงด้วยปัญญาตนนะด้วยปัญญาอย่างแจ่มแจ้งนะตัวนี้ มันไม่ใช่ความเข้าใจนะ แต่มันเป็นความจริงที่ต้อง นักปฏิบัติทั้งหลายหยั่งจิตลงไป คำว่าหยั่งคือหยั่งด้วยปัญญานั่นแหละ จะเห็นความจริงว่าแท้ที่จริงแล้ว ที่อาจารย์เคยบอกอยู่ตลอดเวลานะว่า รู้หรือจิต หรือผู้รู้ไม่เคยมีอยู่จริงความรู้สึกนึกคิดไม่เคยมีอยู่จริง เพราะมันคือสภาวะแห่งธรรมชาติโดยอิสระเพียงแต่ในขณะที่ ธรรมชาตินี้นะ ดำเนินไปหรือดำรงอยู่ดำเนินไปเนี่ยที่อาศัยที่ว่ากายกันเนี่ย มันทำหน้าที่ตอบสนองต่อบัญญัติเขาตอบสนองต่อบัญญัติคือสมมติโลกหรือเราเรียกภาษาหรือสิ่งต่างๆนั้น ไอ้บัญญัติต่างๆเหล่านั้นเนี่ยโดยเนื้อแท้แห่งบัญญัติคือสภาวะที่ว่างเปล่า คือนามธรรม มันเป็นเพียงแค่สภาวะเพียงแค่ในการสื่อสารไม่ใช่เพื่อการหลงการยึด ให้รู้ว่าสิ่งนี้เรียกว่าสิ่งนี้สิ่งนี้ว่าสิ่งนี้ ด้วยความหลงนั่นไงหลงจึงไปยึดพอยึดแล้วก็แยกแยกแล้วก็ยึดเอาว่านี่มันเหมือนยึดว่าน้ำแข็งนี่เย็นมันไม่เย็นได้ยังไงมันเย็นจริงๆนะ หลงว่าเป็นจริงเป็นจังแต่ไม่เคยเข้าสู่ หรือไม่เคยเห็นความโดย ความจริงของธรรมชาตินั้นเลย ความจริงที่เราเคยได้ยินว่าสัจธรรมอยู่เหนือบัญญัติเห็นไหมเหนือบัญญัติบัญญัติเป็นของโลก หรือสมมติบัญญัตินั่นเอง ที่เราใช้สื่อสารกันไม่ว่าเรื่องอนิจจังอนัตตานะ หรือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทางที่ต่างๆก็ต้องอาศัยอะไรอาศัยบัญญัตินี้เป็นทาง ถ้าไม่อาศัยบัญญัติแล้ว อยู่ๆจะให้รู้เลยมันรู้ไม่ได้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องใช้บัญญัตินี่แหละ เห็นไหม ที่อาจารย์บอกว่าในขณะที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ไปคำว่าตรัสรู้คือ เห็นความเป็นจริงนะรู้เห็นตามความเป็นจริง ทั้งหมดทั้งมวลของ ธรรมชาติที่แท้จริงเนี่ย ซึ่งพระองค์ก็ ลำบากที่ว่าจะไปสอนได้ยังไงเพราะว่าสิ่งนี้ไม่สามารถจะนำไปพูดไปบอกหรือไปอะไรได้เลยจะทำยังไงที่อาจารย์เคย พูดเอาไว้ ก็ นะ เงียบอยู่ในขณะ จนมีท้าว มหาพรหมมาอาราธนา พระองค์จงก็กลับมาก็มาพิจารณาไล่เรียบเรียงดูว่าเนี่ยทางที่จะต้อง ทำอย่างไรจะไปแสดงแบบไหน ก็ไล่เรียงดูเป็นลำดับลำดาขึ้นมาจนถึงออกเป็นอย่างนี้ ก็สามารถที่สุดก็บอกได้เพียงแค่นี้ว่าปัจจตังเวทิตโบวิญญูหิ นี่ นักปฏิบัติทั้งหลายส่วนใหญ่จะหลงกันซึ่งเท่าที่นะ ส่วนเท่าที่เรา ได้ยินได้ฟังมาแต่ในส่วนความเป็นจริงนั้นอาจารย์ไม่ตัดสินนะว่า ไอ้สภาวะที่ ผู้ปฏิบัติทั้งหลายหรือ นักปฏิบัติทั้งหลายหรือผู้แสดงธรรมทั้งหลายเหล่านั้น จะเข้าสู่สภาวะนั้น จริงหรือไม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะ ตรงนั้นเพราะเป็นปัจจตังอยู่แล้วแต่สิ่งที่อาจารย์กำลังชี้บอกเราไม่ต้องไปสนใจว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้สิ่งนี้ลองมาดูตรงที่อาจารย์แสดงไว้ดูสินะ คำว่าสัจธรรมคือธรรมชาติที่แท้จริงนั่นแหละคือความจริงของธรรมชาตินั่นแหละ รู้เนี่ยหรือจิตที่รู้เนี่ย จริงๆเนี่ย จิตไม่ใช่รู้จิตไม่ใช่ผู้รู้แต่เป็นสภาวะที่อิสระนั่นเอง ไฟไม่ใช่ไฟไม่ใช่ร้อนสภาวะของไฟนั้นเป็นอิสระอยู่อย่างนั้นนั่นเอง โดยเนื้อแท้แห่งธรรมชาติ เห็นไหม รู้นี่ก็เหมือนกันพอบอกเข้าใจว่ารู้นี่เป็นจิตจิตเป็นรู้หรือเป็นผู้รู้มันจึงออกไม่ได้มันจึงเป็นรู้อยู่ตลอดแล้วรู้ อย่างนั้นก็รู้แม้แต่ได้ยินได้ฟังว่าจิตมันรู้ที่มันว่างที่สะอาดบริสุทธิ์ก็ไปเข้าใจแล้วไปยึดเอาตรงนั้นเห็นไหมยึดเอาว่าถึงความบริสุทธิ์หรือบอกว่าบริสุทธิ์นี่ก็ไม่ได้ยึดเพราะมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นนั่นเองหรืออะไรต่างๆนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเพียงแค่นำมาบอกมากล่าวกันเฉยๆ แต่สภาวะที่แท้จริงต้องนักปฏิบัติเท่านั้น ต้องไปรู้ไปเห็นด้วยตัวเอง และสภาวะที่แท้จริงมันจะไม่เหลือทั้งโลกทั้งธรรมไม่เหลืออะไรเลยไม่เป็นอะไรเลยทั้งนั้น เมื่อมันขาดสูญจากอุปทานในความมีเราความมีหรือรู้หรือผู้รู้นั่นเอง เมื่อรู้นั้นไม่ถูกยึดว่าเป็นผู้รู้ไม่ถูกนะ เป็นอุปทานนะยึดว่าเป็นอุปทานนั่นแหละ ว่าเป็นรู้หรือผู้รู้ แล้วมันจึงไม่ใช่รู้แล้วมันจะเป็นอะไรมันก็เป็นความจริงของมันอยู่ตลอดเวลานี่ ที่อาจารย์บอกว่านะก็เป็นปกติธรรมดานี่แหละมันรู้เรื่องมันรู้เรื่อง นั่นคือธรรมชาติที่เขา ทำหน้าที่ของเขากายนี้ก็เหมือนกันกายนี้เห็นไหม เหตุที่ไม่กล่าวถึงว่าเนี่ยว่าเป็นธรรมชาติดินน้ำลมไฟเนี่ยเขาก็เป็นของเขาโดยอิสระ นี่เป็นอย่างนี้นะ โดยเนื้อแท้เนี่ยปรมัตถสัจจะนะคือว่าปรมัตถ์คือขั้นสูงสุดสัจจะที่สูงสุดหรือสัจธรรมนะหรือธรรมชาติที่สูงสุดที่แท้จริงแล้ว มันไม่ใช่บัญญัติ มันไม่ตกอยู่ภายใต้บัญญัติแต่มันคือความจริง ที่บัญญัติกำลังเพียงแค่ชี้บอกเฉยๆ หรือบอก แต่เพราะความหลงที่ไม่เห็นความเป็นอัตตาอัตตาที่มันละเอียดที่สุดหรืออวิชชาที่ละเอียดที่สุดก็คือรู้ แต่ถ้าเมื่อใดปัญญาไปหยั่งถึงสัจธรรมที่แท้จริงแท้ที่จริงแล้วจะประจักษ์ชัดว่ามันไม่ใช่รู้มันไม่ใช่ผู้รู้มันไม่ใช่อะไรทั้งนั้น มันคือความสงบอยู่ตลอดเมื่อปัญญาหยั่งลงสู่สภาวะนั้นแล้วเนี่ย พอมันหายหลง มันคืนสู่ความเป็น ปกติธรรมดาเนี่ยมันจึงเป็นความสงบสันตินะครับมันจึงไม่มีอะไร มันจึงไม่มี ผู้เข้าไปยินดีหรือยินร้ายหรือโลภโกรธหลงความปฏิฆะพอใจไม่พอใจอย่างโน้นอย่างนี้ไม่มี มันรู้อย่างตรงไปตรงมาอย่างเรียบง่าย มันรู้เรื่องทุกอย่างตามบัญญัติโลกดำเนินไปทุกอย่างตามบัญญัติโลก แต่ไม่มีผู้ มันจริงไปตามจริงจริงไปตามจริงที่อาจารย์บอกว่าปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะที่ดำเนินไปนั่นแหละนั่นคือความจริงตลอดเวลาของ การ ดำรงอยู่หรือการดำเนินไปแห่งผู้ที่หายหลงแล้ว นั้นรู้เรื่องหมด เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ รู้ตามบัญญัติโลกแต่ไม่ได้ยึดเอาบัญญัติว่าเป็นจริงเป็นจังแต่มันรู้ตามเหตุ โลกก็ว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นก็ว่า มีดีมีชั่วมีถูกมีผิดมีสูงต่ำดำขาวร้อนเย็นเป็น แข็งอะไรต่างๆเหล่านี้นะ มันไม่ได้โต้แย้งไม่ได้ปฏิเสธแต่ผู้ยึดไม่มีมันรู้เรื่อง ตัวนี้ต้องหยั่งด้วยปัญญานะต้องหยั่งด้วยปัญญาอย่างแจ่มแจ้งนะ การที่จะอธิบายหรือพยายามที่จะชี้เนี่ยสิ่งที่เนี่ยมันเป็นทางที่บอกกันนะ ถ้าไม่บอกเราก็จะ ไม่รู้ว่าจะ ทำอย่างไร เพราะว่าอะไรมันซ้อนกันซ้อนจนไม่รู้สึก เป็นความละเอียดเป็นความฉลาดหลักแหลมของอะไรของอวิชชาหรือรู้นั่นเอง ถ้าปัญญาตรงนี้ไม่หยั่งถึงพุทธเจ้าก็ทรงไปรู้ไปเห็นด้วยปัญญาสิ่ง อริยะทั้งหลายอริยชนหรือผู้ปฏิบัติทั้งหลาย ที่ต่อกันมานะ เมื่อถึงสภาวะนั้นแล้วไม่เหลือทั้งโลกทั้งธรรมเหตุที่ไม่เหลือเพราะอะไรเพราะอุปทานในการยึดเอาโลกเราทำหรือสภาวะต่างๆนั้นเหล่านั้นไม่มีแต่ต้องอาศัยอะไรแต่ก็ต้องอาศัยบัญญัติโลก แต่ต้องอาศัยบัญญัติเนี่ยแสดงธรรมหรือที่เราเรียกว่าภาษาที่สื่อสารเพื่อการเป็นแนวเป็นทางองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็ใช้ สมมติบัญญัติหรือภาษาที่เราใช้กันอยู่เนี่ย เพื่อการชี้ให้เห็น เพราะได้เป็นทางให้พวกเราทั้งหลายเนี่ย หรือผู้ที่ ใครที่จะ มีปัญญารู้แจ้ง ได้ น้อมนำหรือได้มีทางคือได้รู้เพื่อการไปปฏิบัติเพื่อความ สิ้นไปแห่งความหลงนั่นเองนะหรือเรียกว่าสิ้นไป แห่งอวิชชา นะ มันยากนะคำว่ายากเนี่ยยากยากยากต่อผู้ที่แสดงทั้งหลายผู้ที่แสดงธรรมทั้งหลายเหล่านั้น บ้างก็ไปอยู่ต้องไปอยู่ที่สติต้องมีสติอยู่ตรงนั้นอยู่ที่ฐานคำว่าฐานจิตคือเคยบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆก็ดีไปอยู่ที่อานาปานสติก็ดีหรือไปอยู่ที่หน้าอกหรือไปอยู่ที่ตรงไหนหน้าที่ใดที่หนึ่ง หรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ดี แต่จริงๆมันไม่มีที่อยู่ไม่มีที่อาศัยเพราะธรรมชาติของ ธรรมชาติที่เราเรียกว่าธรรมชาติของจิต ต้องอาศัยบัญญัติว่าจิตธรรมชาติของสิ่งนี้มันไม่ได้อิงอาศัยอะไรเลย มันไม่ได้เกิดไม่เคยมันไม่เคยดับมันเป็นอิสระของมันอยู่อย่างนั้น ที่บอกว่าอิงอาศัยกับกายอิงอาศัยกับกายเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเกิดมาด้วยอวิชชา เขามันติดกันอยู่เพราะว่าอะไร เหตุที่ว่ามันติดกันอยู่มันอิงอาศัยกันอยู่เพราะว่ามันมีกาย มันมาด้วยอวิชชาอวิชชาพาให้เกิดมันก็มาเขาเรียกว่าจิตที่สิงครอง ในกายนี้ ถ้าจะพูดอย่างภาษาที่พอเข้าใจกันได้ แต่สภาวะที่แท้จริงไม่ได้อิงอาศัยอะไรเลย เป็นอิสระ สงบระงับ ไม่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของสิ่งใด ไม่มีผู้ใดยึดเอาได้ และก็ไม่ได้เป็นของใครกายนี้ก็เหมือนกัน กายนี้ไม่ใช่ของใคร ไม่อยากที่จะมีใครที่ไปยึดถือเอาได้ และไม่อยู่ภายใต้ ความ พึงพอใจหรือความบังคับบัญชาของผู้ใดจะให้มันเป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ได้ เขาหากเป็นอยู่ในสภาวะที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่าอนิจจังอนัตตาคือสภาวะที่แท้จริงแห่งธรรมชาตินั่นเอง นะ ลองพิจารณาดูค่อยๆ นะ ดูให้เห็นตามความเป็นจริงดูความจริง ตรงนี้นะนักปฏิบัติทั้งหลาย อาจารย์ก็ฝากไว้สำหรับวันนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้นะ ก็ให้เกิดปัญญานะ อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งไปตัดสิน อย่าเพิ่งไปตอบรับหรือปฏิเสธ ก็ต่อเมื่อได้รู้ได้เห็นตามความจริง ความจริงนั้นไม่เคยสูญไปไหนความจริง มีอยู่ตลอดอนันตกาลแต่ทางที่จะเข้าไปดูไปรู้ไปเห็นหรือทางที่จะหายหลงเนี่ยมีมากมาย มันเป็นปัญญาของพวกเรา สิ่งที่อาจารย์ชี้หรืออาจารย์บอกเนี่ยซึ่งอาจารย์เปิดไว้หมดนะซึ่งอาจารย์เคยบอกพวกเราไว้แล้วว่า สิ่งต่างๆเราใดสภาวะใดอาจารย์จะเปิดให้หมดแต่ ถ้ายิ่งละเอียดละอ่อนเท่าไหร่นะถ้าเรา ไม่ได้เกิดปัญญาตนมันจะเป็นเพียงแค่ชั้นสัญญาที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาแล้วก็โน้มเข้าไปเราคิดหาเหตุหาผลแล้วก็เข้าใจนั่นแหละคือเรียกปัญญาโลก มันไม่สามารถจะรื้อถอนอัตตาหรือตัวตนได้ที่สุดแล้วมันจะเป็น ที่สุดแห่ง สัญญานั้นมันจะเป็นเพียงแค่อุเบกขาระวังนะ นิพพานพรหม อาจารย์ฝากไว้เท่านี้นะ